ไม่ใช่ <laughs> เออรู้ถามหน่อยดิทำไมจัดฟัน Brava ถึงแบบเสร็จเร็วแล้วแบบเข้าที่เป๊ะกว่าแบบอื่นเนี่ยนี่จริงไหม
เขาผลิตเครื่องมือมาให้แรงน้อยๆตลอดเวลาโดยตัวเครื่องมือเองได้ไม่ต้องมา apply แรงโดยหมอนะเพราะฉะนั้นแรงจะอยู่กับฟันคนไข้ตลอดเวลาความเร็วเป็นส่วนของตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
ส่วนที่ทำให้ค่อนข้างเป๊ะกว่าก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับหรือว่าลวดเนี่ยมันถูกผลิตมาจากโรงงานแล้วไอ้ตัวตำแหน่งการวาง bracket เนี่ยเขาเรียกว่ามี template มาให้คำนวณมาแล้วว่าแปะตรงนี้โดยที่หมอไม่ต้องเล็งเองนะหนึ่งเป๊ะสองแรงต่อเนื่องอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้การเคลื่อนฟันเร็วแล้วก็แม่นยำถ้าจัดฟันทั่วไปหนึ่งผมเล็ง bracket เองสองการดัดลวดของผมอีกสามเวลาดึงยางนะครับอันนั้นก็ให้แรงโดยหมอเปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือนอะไรเงี้ยคือแรงมันจะมากลดมากลดมากลดแต่ถ้าเป็น
อืม
Brava แรงอยู่ในลวดอยู่แล้วอันนี้แรงก็จะอยู่กับฟันคนไข้ตลอดเวลา
ให้หมอเลือกจัดแบบหนึ่งเลือกแบบไหนครับ
เรียก Brava
ทำไมครับผม
ไม่ต้องเจอคนไข้บ่อย หยอกหยอกหยอก <laughs> ดีดีมันดีมันดี
Brava นี่ก็คือเจอคนไข้ไม่กี่ครั้งใช่ไหมประมาณเฉลี่ยเลย
ปกติผมนัดสองเดือนครั้งประมาณปีหนึ่งเสร็จสบายผมนี่แหละชิลไม่เจอบ่อย